ซื้อแพงแต่กว่านั้นอยู่แล้ว Tiempo อะ Tiempo อะ Tiempo เราก็ชอบนะ เราชอบอะไรที่มันเป็นปุ่มๆ เป็นโรคจิตกะอะไรที่เป็นปุ่มๆเลย นี่ Mercurial สีเหลืองแน่จุดสี่แน่เลยใช่ไหมอะ ราคาเท่าไหร่ อันนี้เซลล์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ X ก็มาจ้า นี่ X ก็มาจ้า เฮ้ย นี่เซลล์เยอะนะนี่ จริงอะ มีรองเท้าแค่นั้นหรอ หมดแล้ว โอ้ Amazing จริงกระเบลสะพายมากครับ
ไปครับ
ไปไหนคะ
รองเท้าอะไร
ไม่รู้ อันนี้เราก็มาบุกมาอีกแล้ว ไม่รู้เลยที่ไหน เขาบอกว่ามีก็มา
หรือว่าเรามาผิดแล้ว
จริงเหรอ
ข้างในเข้าไปยังไงหน้า
ไปดูซิ นี่เราเจอแล้วนี่มันเป็นมันคือมันใหญ่มากอลังการมากนะ เรามาเจอตรงนี้นี่นี่นี่ ปึ๊บปึ๊บไหนพี่ภพนี่ไง Sport World ชั้นหนึ่ง พี่ภพ ชั้นหนึ่ง ใช่ไหม เออ ไปเราจะไปดูว่า Sport World ที่นี่เป็นแบบไหน เจอแล้ว Sport World ไหน อันนั้นคือเฮ้ยอาดิดาสเขาให้เราเข้าไหมก่อน เขาให้เราเข้าไหมก่อน เฮ้ยพี่ภพนั่น Predator Predator ใหม่ แบบใหม่เลยสุดๆเลย นี่ไงจุดสี่แน่เลยใช่ไหมอะ ราคาเท่าไหร่ อันนี้เซลล์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ X ก็มาจ้า นี่ X ก็มาจ้า เฮ้ย นี่เซลล์เยอะนะนี่ จากราคาเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เอ้า ค่ะสามพันสองลดสี่สิบเฮ้ยก็เหลือพันกว่าบาท พันกว่าบาท
ซื้อเลย
ซื้อเลย เฮ้ย ซื้อได้นะ ซื้อไปซ่อมนะ ซื้อไปซ่อมได้นะก็เวลาตัวเองเอารองเท้าที่มัน ไนกี้
เอาคู่นี้
จริงเหรอเท่าไหร่
จริง สามพัน
จริงอ่ะ
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดเอง
เอาเลยสวย
ใช้คำว่าเองเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันซื้อแพงกว่านั้น มันซื้อแพงแต่กว่านั้นอยู่แล้ว Tiempo อะ Tiempo อะ Tiempo เราก็ชอบนะ เราชอบอะไรที่มันเป็นปุ่มๆ เป็นโรคจิตกะอะไรที่เป็นปุ่มๆเลย นี่ Mercurial สีเหลืองแน่ นี่ มิ้นมิ้นมิ้นของน้องพี ของน้องพีราคาเท่าไหร่อะ ตอนนั้นที่เราไปแข่งกับน้องพีสองพันสาม
สอง
แต่ถ้าเป็นตัวล่างสุดก็จะอยู่ที่ประมาณพันแปด
ตัวล่างสุด
ตัวล่างสุด
อันนี้ล่างสุดแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้น่าจะเป็น Academy ไหม ไม่ใช่คลับไหม นี่ไง Academy ไงลูกพี่ คลับล่างสุดลูกพี่ อันนี้ Academy นะคะลูกพี่นะ อายา Phantom ก็มี เฮ้ย ตรงนี้ดี ตรงนี้เราเจอแล้ว นี่คือเป็นอีกที่หนึ่งที่เราสามารถมาซื้อได้ ปทุมวัน ปทุมวัน ไป เราไปดูที่อื่นกัน
มาไปดูกันต่อเลยนะครับ
เออ จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปนะว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ใครมันนะครับ ในเรื่องของการเข้าห้างนั้น เอาเขาไม่ให้เข้า มาเข้าทางนี้ มาเข้าทางเดียว
ไม่มีนะมีแต่เสื้อ
มาเข้าทางนี้ จริงเหรอ เฮ้ย มีแค่นี้จริงอ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้ นั่นมิซูโน่ มิซูโน่ มิซูโน่
ยัง
รองเท้ามิซูโน่ มิซูโน่เซลล์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซูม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  อันนี้มีอยู่ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็จะเงียบเหงานิดหน่อย เพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้เนาะมันก็ออนไลน์ได้หมดแล้วเว้ย
หมด
ถ้าเกิดใครไม่อยากมาแบบผจญเพลิงผจญภัยของพิษภัยโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ เราสามารถเข้าไปในเพจอะไร แล้วก็แบบ ทางฝั่งของการออนไลน์ได้อยู่แล้ว หมดแล้วครบ เฮ้ยจริงอ่ะ มีรองเท้าแค่นั้นหรอ หมดแล้ว โอ้ Amazing จริงกระเบลสะพายมากครับ สะพายมากเพราะว่านี่เป็นพื้นที่ใหญ่โต เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว ขาช็อปว่ะ มันได้ไปแล้วนะนี่
ของน้อง
มาของน้องบริษัทนี่เอากระสอบมาขนนะเนี่ยณจุดๆนี้ก็คือซูเปอร์สปอร์ตมีเท่านี้พี่ภพ เฮ้ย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  เอาบักนี่
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกริ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับผมครับ กลับบ้านกันครับ